สวัสดีชาวแฮมสเตอร์ที่น่าทึ่งของผม ยินดีต้อนรับ หลายคนคิดว่าความสำเร็จคือการมีเงินเต็มกระเป๋า แต่เชื่อผมนะ มันมีความลึกซึ้งกว่านั้นอีก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับวิถีชีวิต ความรู้ และบางทีก็ยังรวมถึงวิธีที่คนอื่นมองเห็นคุณด้วย แต่คุณจะเริ่มก้าวไปสู่สิ่งเหล่านั้นได้ยังไง วันนี้ผมมีคลิปที่อาจจะให้พลังบวกที่คุณต้องการ พร้อมที่จะพัฒนาชีวิตไปอีกระดับหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลย เพราะถ้า คุณถามคนส่วนใหญ่
So if you ask those people, what do you do to go
ว่าคุณทำยังไงเพื่อเข้านอน
sleep?
และพวกเขาก็จะตอบว่าขึ้นเตียง
I get in bed. <laughs>
แต่ผมจะถามว่าแล้วคุณเข้านอนเวลาไหน
Well, what time do you get in bed? Well,
ล่ะก็เมื่อทำงานเสร็จนะสิแล้วคุณนอน
and uh, what time do you go to bed each night? I don't know, sometimes eleven, sometimes one thirty.
เวลาไหนทุกคืนไม่รู้ หรอกบางที
So a sleep, a good sleep routine would look like this.
ห้าทุ่ม บางทีเกือบตีหนึ่งครึ่งการนอนหลับที่ดีจะมี
And if your listeners will do this for a week, you'll see exactly the power
รูทีนที่ดูดีแบบ นี้ และถ้าผู้ฟังของคุณลองทำมันสัปดาห์หนึ่ง
sleep. Pick a bedtime, ten o'clock is perfect.
คุณจะเห็นพลังของการ หลับเลยเลือก
But if that's too early, pick eleven o'clock.
เวลานอนสี่ทุ่มกำลัง ดีแต่นั่น ถ้าเร็วไปก็เลือก
Set an alarm fifteen minutes before that time.
ห้าทุ่มตั้งนาฬิกา ปลุกสิบห้านาที
Most people have alarms to wake up.
ก่อนเวลานอนส่วนใหญ่
I'm saying set an alarm
คนนึกว่าจะต้องตั้งนาฬิกาปลุก
and start this exact sleep routine.
ในการตื่น แต่ที่ผมบอก คือตั้งเพื่อให้เข้านอน
If you're one of those people that ruminates, lays down to go to bed at night, and your mind wakes up, which so many people do, their body tires, but their mind awake, they just lay there and ruminate.
แล้วเริ่มด้วย รูทีนการนอน นี้ถ้าคุณเป็นคนที่คิดมาก นอน ลงไปเพื่อที่ เข้านอนตอนกลางคืนและสมองของ คุณจะตื่น ซึ่งหลายคนเป็นร่างกาย เหนื่อยแต่สมอง
First thing you do is you take a contrast shower.
ตื่นเขาก็แค่นอนอยู่แล้วคิดวน ลูปสิ่งแรกที่
Very simple.
คุณทำคืออาบน้ำ
Just go into the shower, turn the water as hot as you can stand it on the back of your neck for about a minute, minute and a half.
contrast shower มันง่ายมาก ไปที่ฝักบัว เปิดน้ำร้อนที่สุดที่คุณจะรับได้หลังคอ
Step out of that stream of water, turn it as cold as it will go, step back into that stream of water and just deal with it
อาบประมาณนาทีครึ่ง ก้าวออกมาจากสายน้ำทำให้น้ำเย็น สุดแล้วกลับเข้าไป ในสายน้ำและทนมันไว้สามสิบวินาที
for thirty seconds. That would wake me up?
นั่นจะปลุกผมคุณนะ
Yeah.
ใช่
Yeah, wake you up temporarily.
มันจะปลุกคุณชั่วคราว
Yeah,
แต่มันจะช่วยหยุดวงจรแคทีโคลามีน
break the
คล้ายกับการออกกำลังกายที่หนัก
just like intense exercise.
และ หลังจากนั้นใช้
And then go over and brush your teeth,
แปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันและเมื่อคุณเข้าไปในห้อง
floss. And when you get in your room, surgically remove all of the lights in your room.
ให้ จัดการเอาแสงออกจากห้องทุก อย่างถ้าคุณมี อย่างเช่นสัญญาณเตือน
Yeah, like a fire alarm, take a little piece of electrical tape and put it over the, the light on the fire alarm.
ไฟไหม้ ให้เอาเทป สายที่ปิดไฟที่ วงจรหากคุณจะนอน เล่นโทรศัพท์ในตอนกลาง
If you are gonna be on your phone at night in your bed, which I don't recommend, but if you are, go into your settings and set your bedroom and make the room as cold as you can stand it.
คืนบนเตียงซึ่งผมไม่แนะนำถ้าคุณจะ เล่นให้ไปที่การตั้งค่าและ ตั้งหน้าจอเป็นสี แดงทำให้ห้องเย็นที่สุดเท่าที่คุณ ทนได้
And when you get in bed, just start a series of long, slow, deep breaths in through your nose.
และเมื่อคุณเข้าไปที่ เตียงเริ่มหายใจยาวช้าๆลึกๆผ่าน จมูกของคุณ
And while you're doing that,
ขณะที่คุณทำเช่น นั้นทุกครั้งที่มีความคิดเข้ามาในหัวของคุณ
every time a thought comes into your head, just grab that thought and pull it down into your lungs and literally breathe that thought right out of your body.
จับความคิด นั้นและดึงมันลงไปใน ปอดของคุณ และหายใจ ออกความคิดนั้นจริงๆออก จากร่างกายของคุณ
You won't make it
คุณ จะไม่ไหวถึง
After you do this for seven days, you are going to be shocked how good you start.
สิบลมหายใจ หลังจากทำเช่นนี้ครบหนึ่งสัปดาห์ คุณจะตกใจว่า รู้สึกดีแค่ไหน ว้าว ผมไม่รู้เกี่ยวกับคุณ แต่ผมอยากรู้อยากเห็นเรื่องนี้จริงๆ ผมไม่ได้บอกว่าผมมีปัญหาการนอนหลับ แต่ผมมีนิสัยชอบเลื่อนดูโทรศัพท์ตอนที่อุ่นและสะดวกสบายนอนอยู่ในรังของผมตอนกลางคืน และนี่ไม่ใช่แค่การแก้ไขอาการนอนไม่หลับ ไม่ใช่เลย ในการบรรลุสิ่งใหญ่ๆได้ คุณต้องทำงานหนัก การทำงานอย่างหนักคุณต้องมีพลัง และเพื่อให้มีพลังคุณต้องรู้วิธีการพักผ่อนที่ถูกต้อง มันทั้งหมดเชื่อมต่อกัน แฮมสเตอร์ ดังนั้นมาลองวิธีการนี้กัน และกลับมาตรวจสอบในสัปดาห์หน้า และแบ่งปันว่ามันเป็นยังไงในความคิดเห็น ผมตื่นเต้นที่จะเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจอกันในตอนต่อไป และจำไว้นะ แฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว เฮ้เฮ้สวัสดีแฮมสเตอร์ผู้ไล่ล่าความสำเร็จทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมา ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร มีสิ่งหนึ่งที่คุณละทิ้งไม่ได้ นั่นก็คือแรงจูงใจ เพราะไม่ว่าคุณจะทุ่มเทแค่ไหนในการทำให้ธุรกิจของคุณเติบโต ถ้าคุณหรือทีมของคุณขาดแรงขับนี้ไป โครงการทั้งหมดอาจเริ่มพังทลายได้ แต่ไม่ต้องห่วง แรงจูงใจไม่ใช่สิ่งที่คงที่ มันเสริมสร้างได้ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จจัดการเรื่องนี้ยังไง ทุกคนพร้อมหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเถอะผมคุยกันวันหนึ่ง
I had a conversation the other day with an employee who reports into me, and I said, hey, I don't think I've seen nearly the production from you
กับคนที่รายการตรง ถึงผมผมพูดว่า เฮ้ยผมว่าผมยังไม่เห็น การผลิตผลงานจากคุณตามที่ผม หวังไว้ผมคิดว่ามันได้น้อยกว่าความสามารถของคุณ
as I expected.
คุณเห็นด้วยไหม
I think it's less than you're capable of.
ด้วยวิธีนี้มันไม่ได้เป็นการ
Do you agree?
ดูถูกผมพูดว่าผมแค่คิดว่าคุณ
That way it's not an insult. I'm saying, like, I just think you're doing less than I think
ทำได้น้อยกว่าที่ผมคิด ว่าศักยภาพของคุณจะทำได้ แ ละเขาพูดว่าใช่ผมเห็นด้วย
your potential is. And he was like, yeah, I would agree.
แ ละผมก็พูดว่า
I said, okay, do you think it's because there's only five reasons.
โอ เคคุณคิดว่า เพราะมีเหตุผลแค่ห้าประการ คุณรู้ไหม
So did you know not know that I wanted you to do this thing?
หรือไม่รู้ว่า ต้องการให้คุณทำสิ่งนี้ หรือคุณ ไม่รู้ว่าผมต้องการอะไร
Did you not know what I wanted you to do?
หรือคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
Did you not know how to do it? Were you not motivated to do it?
หรือคุณไม่มี แรงจูงใจที่จะทำ หรือ มีอะไรบางอย่าง
Or did you have something that was getting in your way?
ที่ขัดขวางคุณอยู่เขาพูดว่า
And he was like, well, there's something else that's blocking me.
มีอย่างอื่นที่ขัดขวางผมผมก็พูดว่า
I said, well, tell me what's blocking you.
บอกผมสิว่ามีอะไรขัดขวางคุณเขาพูดว่า
And he said, well, these are the things that I had to do this week.
เรื่องพวกนี้ผมต้องทำในสัปดาห์นี้ผมจึงถาม
I said, how long is this taking you?
ใช้เวลานานเท่าไหร่
He said, three weeks.
เขาบอกว่า
I said, do you think you can do more than that?
สามสัปดาห์ผมจึงถามว่าคุณคิดว่าจะทำได้มากกว่านี้
He said, yes.
ไหมเขาพูดว่า
I said, great.
ได้ผมพูดว่า
Here's a bunch more stuff that you can do.
เยี่ยมนี่คืองานอีก มากมายที่คุณทำได้ทำให้เสร็จภายใน
Get it done by tomorrow.
พรุ่งนี้นะ
And then he got it done by that night.
และเขาก็ทำเสร็จในคืน นั้นเขาได้ยิน
You heard it loud and clear, but I wasn't like, you suck, you're lazy.
ชัดเจนแต่ผมไม่ได้พูดว่าคุณห่วยคุณขี้เกียจ
I was like,
ผมพูดว่าผมคาดหวังจาก
I expect more from you because I think
คุณมากกว่านี้เพราะผมว่าคุณมีความสามารถจริงๆ ว้าว ต้องบอกเลยว่าผมชอบวิธีการสร้างแรงจูงใจแบบนั้นจริงๆ แล้วคุณล่ะ พนักงานถูกเรียกมาบอกว่าทำงานน้อยเกินไป แต่ทำในวิธีที่ไม่ดุตำหนิเขา แต่กลับกระตุ้นให้เขาทำมากขึ้น นั่นคือความงามของจิตวิทยาในการทำธุรกิจ เพื่อนเอ๋ย กลยุทธ์ทางจิตนั้นไม่ได้ใช้แค่กับการจัดการลูกค้าหรือเพิ่มยอดขาย มันทำสิ่งมหัศจรรย์หลังเคาน์เตอร์ของคุณได้ถ้าคุณรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง แล้วคุณกระตุ้นตัวคุณเองและผู้อื่นยังไงบ้าง มาแชร์ในความคิดเห็นกัน พบกันในตอนหน้า และอย่าลืมนะ แฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว